Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะ1647ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่ฟังคำถามไม่ทันสามารถเข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus ได้แล้วคลิกเข้าไปที่เครื่องหมายคำถามนะครับก็จะมีคำถามพร้อมกับ Choice ให้เลือกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคำถามเมื่อสักครู่นี้ลุ้น5รางวัลประจำวันนี้นะครับเข้าไปดูได้ที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus แล้วก็ลุ้นกัน5รางวัลประจำวันนี้นะครับส่วนการติดต่อกับเราโดยตรงทำได้2วิธีนะครับวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่2ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือแม้แต่เรื่องการจัดพอร์ตการลงทุนเชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลขอบคุณบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนขอบคุณปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับคุณผู้ฟังครับบางจากคว้ารางวัลบริหารดีเด่นโดยดร.อุตตม สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมอบรางวัลบริหารจัดการดีเด่นแก่คุณยอดพจน์วงศ์รักมิตรรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารและพัฒนาความยั่งยืนองค์กรบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนในฐานะที่เป็นองค์กรที่มีความเป็นเลิศด้านการบริหารจัดการสาขาการพัฒนาที่ยั่งยืนมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนปตท.สผ.ครับก็รับรางวัล Thailand Corporate Excellence Award 2016 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยคุณสมพรว่องวุฒิพรชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารปตท.สผ.
รับรางวัลบริหารจัดการดีเด่น สาขาความเป็นเลิศด้านการบริหารทางการเงิน โดยปตท.สผ.ได้รับรางวัลนี้ ในฐานะที่มีการบริหารจัดการทางการเงินที่ดีเลิศ และมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง ก็ขอแสดงความยินดีกับทางปตท.สผ.จำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ วางแผนการท่องเที่ยวรับหน้าร้อนกันแล้วหรือยัง ถ้าจะไปเขาใหญ่เชิญที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับ เชิญพบกับบูธเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทได้ ภายในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 42 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ 2 ถึง 5 มีนาคมนี้ 2 ถึง 5 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาที่บูธ C141 ที่บูธ C141 อยู่ชั้น 2 นะครับ ภายในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 42 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มาเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจ ที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติ และความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร ได้ที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่ที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น 088 504 9991-3 088 504 9991-3 หรือ www.khaoyaifantasi.com นะครับขอแสดงความยินดีกับทางศุภาลัยจำกัดมหาชน คว้ารางวัล Thailand Sustainability Investment 2016 โดยคุณวารุณี ลพิธนานุวัฒน์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน รับโล่รางวัล Thailand Sustainability Investment หรือรางวัลหุ้นยั่งยืน ประจำปี 2559 จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในงาน Set Sustainability Award 2016 นะครับซึ่งศุภาลัยได้รับรางวัลนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่บริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นทางด้านการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ณ หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัย อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็ขอแสดงความยินดีกับศุภาลัยจำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ ผมได้นำเอาไฮไลท์ที่เกิดขึ้นจากงานสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมนะครับซึ่งจัดขึ้นโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สมาคมบลจ.ร่วมกับรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot ของเรานะครับเป็นไฮไลท์ในช่วงที่คุณแบงค์ชยนนท์รักกาญจนันท์หรือ Mr. Messenger กรรมการบริหารของบลน. Infinity นะครับมาคุยฟังถึงเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้ จะเป็นประเด็นไหน จะเป็นเทรนด์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง และไปดูนะครับว่าในมุมมองของ Mr. Messenger กองทุนเด่นๆที่น่าสนใจลงทุนในปีนี้ปี 2560 จะเป็นกองทุนของใครจะเป็นกองไหนบ้างนะครับไปฟังกันเลยครับนี่คือไฮไลท์ที่เกิดขึ้นจากสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมโดยคุณแบงค์ชยนนท์รักกาญจนันท์ครับ
คำถามก็คือว่าปีนี้ก็บอกว่าหุ้นเนี่ยเล่นยากกองทุนหุ้นก็ไม่ใช่ง่าย แบงค์มองไงครับกับนโยบายของทรัมป์จะมีนโยบายไหนบ้างที่ผู้ลงทุนควรระวังจะได้เอาไว้เป็นหลักในการทำการบ้านเลือกกองทุนเนี่ยนโยบายไหนบ้างที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องให้น้ำหนักมากเป็นพิเศษครับแบงค์
ครับผมจริงๆ ปีนี้วิวมุมมองของบลน. Infinity นะครับก็จะมีการประชุม Investment Committee กันทุกปี ผมคิดว่าทุกๆบลจทุกๆโบรกมี outlook กันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับของเราเนี่ยธีมก็คือ Year of Change ปีนี้
Year of Change
ก็คือปีนี้จะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจ ซึ่งหลักๆก็อย่างที่พี่ยุทธบอกก็คือว่าเราเชื่อว่าการที่ทรัมป์มาเนี่ยจะทำให้หลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไป ซึ่งเราสรุปไว้ 7 ประเด็นนะครับหนึ่งก็คือว่าในช่วงตั้งแต่หลังวิกฤตซับไพรม์ตั้งแต่ตอนปี 2008 เป็นต้นมาเนี่ยหรือจริง ๆ แล้วก่อนหน้านั้นก็คือโลกถูกขับเคลื่อนและ GDP มันเติบโตด้วยการค้า หรือเราเรียกศัพท์เป็นภาษาอังกฤษว่า globalization นะครับการมาของทรัมป์นโยบายหนึ่งที่เขาอยากทำก็คืออย่างตั้งกำแพงเม็กซิโก กีดตั้งกำแพงภาษี กีดกันผู้อพยพ ทุกอย่างมันเป็นธีมที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าแนวรักชาติชาตินิยม เราก็เลยคิดว่าปีนี้มันจะเป็นปีที่อเมริกาจะเริ่มธีมในเรียกว่า protectionism เริ่มปกป้องและกีดกันทางการค้า การเจรจาแบบพหุภาคีอย่างเช่น TPP ที่ทรัมป์ยกเลิก หรือว่าการจะมาลื้อตัวสัญญา NAFTA องค์การค้าในอเมริกาเหนือพวกนี้แสดงให้เห็นว่าทรัมป์อยากจะเจรจากับแต่ละประเทศแบบพหุภาคี คือเจรจาเป็นประเทศต่อประเทศ สาเหตุเป็นเพราะอะไรก็คืออยากดึงการจ้างงานเข้ามาในสหรัฐนะครับ ในมุมนี้ในธีมแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นและนักลงทุนจะให้ความคาดหวังกับตลาดหุ้นในสหรัฐเป็นหลัก เราก็เลยเห็นว่าในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา flow ของเม็ดเงินจำนวนมากไหลเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาทำให้ดัชนีอย่างดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ ทำ all time high นะครับ อันนี้ธีมที่ 1 ธีมที่ 2 คือ deflationary สู่ inflationary ก็คือว่าในช่วงประมาณตั้งแต่วิกฤตซับไพรม์เป็นต้นมาเนี่ยเราเห็นว่าตลาดหุ้นหรือว่าเศรษฐกิจถูกขับเคลื่อนโดยหลักๆ แล้วมาจากนโยบายทางการเงิน monetary policy ในขณะที่นโยบายการคลังมีบทบาทค่อนข้างน้อย แต่ว่าทุกคนเห็นตรงกันแล้วว่า แม้แต่ตัวธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศเองก็บอกมาบอกว่าเฮ้ยแบงก์ชาติทำคนเดียวไม่ไหว รัฐบาลต้องทำด้วยนะครับก็ทำก็เลยบอกไงเดี๋ยวฉันทำให้ ก็คือทำอะไรก็คือเดี๋ยวจะลงทุนใน infrastructure ใช่ไหมครับ หรือนโยบายหลักๆของเขาที่บอกว่าจะจ้างงานให้คนสหรัฐมีงานทำอีก 25 ล้านตำแหน่งใน 5 ปีข้างหน้า สิ่งเหล่านี้มันแปลว่ารัฐบาลอเมริกาต้องใช้เงินต้องอัดฉีดต้องอัดฉีดต้องใช้เงินต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ แปลว่าอาจจะเกิดเงินเฟ้อขึ้นในระยะอนาคตอันใกล้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือพอเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นตัวก็มาถึงธีมที่ 3 คือเราเห็นเฟดเนี่ยบอกจะขึ้นดอกเบี้ยขู่เรามาหลายทีแล้ว ปีหนึ่งสรุปแล้วก็ขึ้นได้แค่ปีละครั้ง
อ่า
ใช่ไหมครับ ปีนี้ทุกคนก็บอกว่าอ่ะตอนแรกเฟดบอกตอนเดือนธันวาบอกว่าจะขึ้นปีนี้ 3 ครั้ง
อืม
ตอนนี้เริ่มบอกว่าไม่ใช่แล้วอาจจะขึ้น 2 ครั้ง
ครับ
ก็คือไอ้ตรงเนี้ยแต่ผมคิดว่า ถ้าเงินเฟ้อมาและการอัดฉีดจากภาครัฐมันมาจริง สุดท้ายแล้วก็เลี่ยงไม่ได้ที่อาจจะมีเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้ว่าการลงทุนอะไรที่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแล้วเป็นลบและอะไรเป็นบวก อันนี้คือธีมที่ 3 ธีมที่ 4 ก็คือ develop market สู่ emerging market ก็คือ ในช่วงประมาณตั้งแต่ปี 2008 จนถึงปัจจุบันนี้จริงๆ แล้วตลาดหุ้นที่ outperform หรือว่าตลาดหุ้นที่ชนะในโลกเนี่ยครับถ้าไม่นับหุ้นไทยนะก็คืออเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น ถามว่า 3 ที่นี้มีอะไรคือมี QE แต่ว่าเราคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คือมันเริ่มเห็นสะท้อนหลาย ๆ อย่าง คือประสิทธิภาพของนโยบายของญี่ปุ่นก็เริ่มชะลอตัวลงใช่ไหมครับ อย่าง ยุโรปเองก็มีปัญหา ภายในเดี๋ยวก็จะมีเลือกตั้งกันปีนี้ อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงอันหนึ่งของปีนี้ที่เราต้องรับมือกับเรื่องนโยบายของทรัมป์คือเอาจริง ๆ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ตามเขามานะครับพยายามตามเขามารู้สึกเอาแน่เอานอนอะไรกับเขาไม่ได้เลย
อืม
คือถึงขนาดว่าผมไปศึกษามามีนักวิทยาศาสตร์คิดค้น robot trade ตามทวิตเตอร์ของทรัมป์ไอ้ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่า Real Donald Trump อ่ะไปตามทวิตเตอร์ว่าทวิตอะไรแล้วจะมีผลกับอุตสาหกรรมไหนแล้วลองไปเทรดตามดูยังพังเลยเพราะว่าคำพูดของเขาคือพูดกับส่งในทวิตเตอร์อย่างหนึ่ง
อืม
พอทำนโยบายจริงก็อาจจะทำอีกอย่างหนึ่ง
robot ยังพังเลย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นความเสี่ยงณปีนี้ว่าเราต้องรับมือกับมันนะครับผมก็เลยมีความเชื่อว่าปีนี้ emerging market จะเป็นปีที่ตลาดหุ้นเนี่ยจะกลับมา outperform ได้นะครับอีก 2 อย่างสุดท้ายคือ growth play กับไอตัว fixed income สู่ equity เนี่ยสองอย่างนี้ก็คือว่าเชื่อว่าตลาดหุ้นและนักลงทุนจะมีความคาดหวังว่าจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของอเมริกา ซึ่งน่าจะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยดีขึ้น
อืม
คราวนี้มันดีขึ้นจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ตลาดหุ้นหวัง
ครับ
ตลาดหุ้นหวังเมื่อไหร่มีความหวังแสดงว่าหวังกับการเติบโตในอนาคต เพราะนั้นธีมมันจะมาเป็น growth play ใช่ไหมครับ เพราะนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าที่ทุกท่านมาในวันนี้หมายว่ามาลงทุนกันวันนี้ถามว่าถ้าดอกเบี้ยเงินฝากเงิน 12%เราจะนั่งกันตรงนี้ไหม
เออน่าคิดนะ
ไม่นั่งครับ ผมก็นั่งฝากเงินถูกไหมครับ
เออ
แต่ว่ามันจะผลักคือด้วยความที่อัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทนจากการที่เราออมเงินเนี่ยมันต่ำมันผลักให้แม้แต่คนที่เสี่ยงต่ำก็ขยับมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูง ตรงนี้ก็จะทำให้เงินไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเป็นนักลงทุน VI นะ มอง valuation แล้วบอกว่าเฮ้ยตลาดน่ากังวลแพงจังเลย ไม่กล้าเข้า คือตลาดมันอาจจะไม่ถูกให้เราได้เข้าไป สรุปก็คือโดยรวมทั้งหมดทั้ง 7 ธีมก็คือ ผมเชื่อว่าปีนี้ตลาดจะผันผวน แต่อนาคตข้างหน้ายังดู ผมเชื่อว่ายังมีupside อยู่ ในขณะที่เราต้องระมัดระวังหลักๆ ก็คือเรื่องทรัมป์กับนโยบายทางด้านการเลือกตั้งของยุโรปครับผม
ครับเอาละครับแบงค์ครับมุมมองของ Infinity นี้น่าสนใจ ดังนั้นในช่วงที่เหลือของปีแบงค์ว่ากองทุนประเภทไหนน่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญในช่วงที่เหลือของปีนี้ครับ
ผมเชื่อว่าปีนี้ตลาดหุ้นอเมริกาจะดี
กองที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกา
ใช่ครับ โดยเฉพาะกองที่เป็นลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาในขนาดทุนจดทะเบียนไม่ใหญ่มาก ก็คือ mid and small cap นะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรอย่าง บริษัทจดทะเบียนในตลาดในอเมริกาเนี่ยอย่างอยู่ใน S&P 500 เนี่ย รายได้ของเขาส่วนใหญ่เป็นรายได้จากการส่งออก ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราลองมองไปถึงแผนถึงวิธีแนวคิดของเขาว่าเขาเอา America First ก่อน เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ประโยชน์หรือว่านโยบายภาษีที่ออกมา มันน่าจะให้ประโยชน์หรือเอื้อประโยชน์กับบริษัทจดทะเบียนที่ทำธุรกิจภายในประเทศเขาเป็นหลัก แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งคือไอ้ดัชนีหุ้น Mid and Small Cap ในอเมริกาที่ชื่อว่า Russell 2000 เนี่ยปีที่แล้วติดดัชนีที่ผลตอบแทนดีที่สุดอันดับ1ใน 6 ของโลก มันแปลว่าถ้าเข้าตอนนี้เราเข้าในวันที่มันแพงไปแล้วกำไรที่เราเห็นคือกำไรของคนในอดีตที่ซื้อ ซึ่งมันผิดหลักกับนักลงทุนในไทยนะ เราเห็นเราชอบดูผลตอบแทนย้อนหลัง เห็นมัน 30%เราซัดเลย ก็ <laughs> มันก็ย้อนกลับไปที่พี่ตู่บอกก็ไปดูกราฟมันหน่อย ถ้าดูกราฟตอนนี้ก็จะเห็นว่าพวกกอง mid and small cap ที่เป็นหุ้นอเมริกา จริงๆ แล้วหุ้นอเมริกาเองด้วยเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาในจังหวะที่ค่อนข้างแพง แต่ผมเชื่อว่าถ้ามันมีโอกาสในการปรับฐานลงมา ตรงนี้จะน่าจะเป็นจังหวะที่น่าสนใจ อันนี้คือตัวที่ 1 ที่เรามองนะครับ ตัวที่ 2 ก็คิดว่าอยู่ในไทยนี่แหละสบายใจนะครับ คิดว่าปีนี้น่าจะรัฐน่าจะมีเบิกจ่ายงบประมาณ เพิ่มเติมและมีการลงทุน แล้วก็ ผมดูใน Bloomberg ที่บริษัทมีจอ Bloomberg Terminal Bloomberg เนี่ยก็คือจะรวบรวม มุมมองของนักวิเคราะห์ทั้งตลาด ตอนนี้ EPS ของตลาดปีนี้นะครับ ก็น่าจะขึ้นมาที่ประมาณ 97-98 โดยที่มีมุมมองว่า forward earning ตัว EPS เนี่ยอาจจะไปแตะที่ประมาณ 107-108 ซึ่งแนวต้านก็คือตลาดเคยมองว่า EPS ของตลาดมันน่าจะขึ้นไปถึงประมาณ 110 มองอย่างเงี้ยมา 2 รอบแล้วไม่ผ่าน ก็คือแถวๆหุ้นไทยประมาณ 1,650 ตอนปี 2013 แล้วก็ขึ้นมา 1,600 อีกรอบนึงแล้วก็ไม่ผ่าน ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคือนักวิเคราะห์หรือนักลงทุนในตลาดเริ่มมีมุมมองเชิงบวก เมื่อบริษัทจดทะเบียนทยอยประกาศผลประกอบการในไตรมาส 4 ออกมา ตรงเนี้ยตลาดหุ้นมันจะวิ่งบนความคาดหวังก่อน แล้วเรื่องจริงเป็นยังไงเนี่ยก็ค่อยมาดูกันและ revise ไปทีนึงคราวนี้ถ้าเรามองเป็นกราฟว่าเฮ้ยมีมุมมองเชิงบวกหรือเชิงลบเนี่ยเริ่มมีคนมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้นี่คือมองลบมาตลอด งบออกมาแล้วก็ปรับ downgrade งบออกมาแล้วก็ปรับ downgrade ตอนนี้เริ่มมีการอัปเกรดมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมมองว่าหุ้นไทยจะน่าจะยังพอทำผลตอบแทนได้ดีอย่าง
หุ้นไทยนี่เป็นหุ้นใหญ่หรือหุ้นกลางเล็ก
คุณธีรนาถบอก ผมคิดว่ามาหมดแต่ว่าหุ้นใหญ่จะมาต้องพึ่งพาเงินลงทุนจากต่างชาติเข้า
นะครับแบงค์มีมุมมองที่ดีต่อตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็มีมุมมองที่ดีต่อตลาดหุ้นไทยด้วย ฟังดูแล้วทั้งหุ้นใหญ่แล้วก็หุ้นกลางเล็กนะ เพียงแต่ว่าข้อแม้แตกต่างกันออกไปนะครับ อยากได้กองเด่นเอาไว้เป็นกรณีศึกษา กองเด่นที่คาดว่าจะมาในปีนี้ปี 60 ในมุมมองของมิสเตอร์เมสเซนเจอร์ขอไม่เยอะขอไม่เกิน 3 ครับ
ในฐานะที่อยู่บลน.อินฟินิติเนี่ยมันมีหน้าที่ต้องคัดเลือกในมุมมองเพื่อ recommend ลูกค้า แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมทำก็คือเราให้ข้อมูลให้ลูกค้าเปรียบเทียบ เราให้ตัดสินใจครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแปลว่า3กองที่ผมจะให้เนี้ยท่านต้องไปศึกษาเพิ่มเติม อย่าเชื่อใช้หัวในการลงทุน อย่าใช้หู โอเคนะ กองแรกคือผมชอบไอตัวอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นก็ผมชอบ Aberdeen America Growth Company นะครับก็ชื่อย่อของกองคือ ABAGS นะครับ ตัวนี้นี่ก็ benchmark ของเขาคือ Russell 2000 นะครับสาเหตุที่ชอบก็บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับที่เพิ่มเติมก็มากขึ้นก็คือว่า หุ้นที่มีขนาดทุนจดทะเบียนต่ำกว่า 5 แสนล้าน US ดอลลาร์นะครับก็คือเขาจะเรียกว่า small cap ในโลกนี้เกินกว่า 70% อยู่ในที่อเมริกาทั้งหมดนะครับเพราะนั้นการมี proxy ในอเมริกาในขณะที่วันที่เรามีมุมมองว่านโยบายของทรัมป์น่าจะไม่รู้ว่าเอื้อประโยชน์ต่อคนอื่นหรือเปล่าแต่เอื้อประโยชน์ต่อประเทศเขาแน่นอนเพราะนั้นกองทุนนี้จะน่าสนใจนะครับส่วนอีก2กองถ้าเป็นหุ้นเล็กอย่างที่ผมบอกคือตอนนี้เราชอบ UTSME ก็คือ United Small and Mid Cap SME ก็คือว่าเป็นหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับแต่ว่าชอบในมุมมองที่ว่าการวิเคราะห์ในกองทุนเนี่ยมันต้องมองอยู่2ฝั่งคือวิเคราะห์เชิงปริมาณและวิเคราะห์เชิงคุณภาพคราวนี้ในเชิงปริมาณเนี่ยกองนี้ก็คือให้ต้องศึกษาเพิ่มเติมคือกองนี้เพิ่งเปิดกองทุนมาประมาณปีนิดๆใช่ครับเพราะนั้น
ของ UOB ใช่ไหมฮะ ชื่อเต็มกองทุนเปิด United Thai Small and Mid Cap
ใช่ครับใช่ครับกองทุนนี้ถ้าในมุมของนักลงทุนอาจจะเสียวๆพวกกอง IPO อาจจะระวังนิดนึงแต่ในมุมของผมเนี่ยหน้าหุ้นโอเคนะครับแล้วก็มีการเนื่องจากว่าผมเป็นกึ่งๆเป็นนักลงทุนสถาบันด้วยเพราะเขาไปหาคัดของมาให้ก็จะมีโอกาสได้เข้าไป company visit ก็คือได้คุยกับ fund manager ในรายละเอียดในเชิงลึกนะครับส่วนอีกกองหนึ่งก็ถ้าเป็นหุ้นไทยแบบว่าเฮ้ย small cap รู้สึกว่า PE มันแพง
ครับ
รู้สึกว่าให้มันเป็นหุ้นที่แบบว่าหวือหวาหน่อยเวลาตกที 10% 20% ทำใจไม่ได้อาจจะให้ fund manager เลือกแบบสไตล์ที่พี่บุญชัยบอกว่าให้เขาไปเลือกเองเลยนะครับก็ขออนุญาตพี่ตู่ก็คือผมชอบบัวหลวงทศพลนะครับ
กองทุนเปิดบัวหลวงทศพล
ครับผมคำว่า
ของกองทุนบัวหลวง
ครับผมคำว่าทศพลก็คือลงทุนในอะไรก็ได้ที่เป็นของคุณทศพลหิมพานต์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับทศพลคือมีหุ้น10ตัว
หุ้น10 ตัว
มีหุ้น10ตัวในรอบปีบัญชีนะครับซึ่งปีนี้ก็บลจ.บัวหลวงเขามีธีมสโลแกนคือลงทุนในเทคโนโลยีดีและพลังงานสะอาดก็จะเป็นธีมหลักของบลจ.เขาคราวนี้เราเชื่อหรือเปล่าในธีม
ชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาด
เทคโนโลยี ครับผมเพราะฉะนั้นหุ้นในหน้าหุ้นของบลจ.บัวหลวงก็จะเป็นธีมนี้ ถามว่าเราเชื่อในธีมนี้หรือเปล่านะครับก็ตัวผมเองเนี่ยกับตัวบลน.อินฟินิติเองก็เห็นเทรนด์ของการเข้ามาของพวก Tech Startup เทคโนโลยีที่เข้ามาแล้วก็รวมถึงพวกพลังงานเนี่ยเพราะว่าปีที่แล้วราคาน้ำมันลงมาค่อนข้างต่ำมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในหน้าพอร์ตในบัวหลวงทศพลเราก็จะเห็นหุ้นกลุ่มพวกนี้มากขึ้นอีกเรื่องนึงคือเรื่อง
ครับ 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 ครับ
track record ก็คือ ก็ยังต้องให้น้ำหนักอยู่บัวหลวงทศพลเนี่ยเป็นกองทุนที่ให้ผลตอบแทน5ปีย้อนหลัง ผมไม่แน่ใจว่าจะในติดอยู่ใน1ใน3เนี่ยแหละซึ่งตรงนี้ก็จะให้ไว้วางใจได้ระดับหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือว่าพอเราไปดูพวก
ครับ
ratio ในการ analysis เพราะผมเป็นนักลงทุนสถาบันใช่ไหมครับก็เลือกว่า Sharpe ratio ดี information ratio ดี standard deviation เป็นยังไงซึ่งณตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็สมาคมกองทุนรวมเนี่ยก็เอาไอ้ตัว peer comparison โดยเอาไอ้ตัวผลตอบแทนกับ standard deviation เนี่ยมาให้พวกเราใช้แล้วซึ่ง
ครับ
ใช้แล้วก็มีประโยชน์ในระดับหนึ่งในการให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมครับ
นี่คือ3กองเด่นในมุมมองของแบงค์ชยนนท์นะครับกองแรกครับกองทุนเปิด Aberdeen American Growth Smaller Company Fund นะครับของทาง Aberdeen
ครับ
กองที่2ก็คือกองทุนเปิด United Thai Small and Mid Cap นะครับของทาง UOB แล้วก็ปิดท้ายด้วยกองทุนเปิดบัวหลวงทศพลของกองทุนบัวหลวงนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับคุณแบงค์คุณชยนนท์รักกาญจนันท์หรือมิสเตอร์เมสเซนเจอร์กรรมการบริหารจากบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุน อินฟินิติ นะครับนี่คือไฮไลท์ที่เกิดขึ้นในงานสัมมนาที่จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสมาคมบลจ.ร่วมกับรายการวิทยุ Money Plus และรายการวิทยุ Money Shot ของเราขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความประทับใจได้ทั้งแผนในการที่จะไปบริหารจัดการการเงินของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยขอบคุณทุกท่านเลยนะครับส่วนงานหน้าจะมีเมื่อไหร่แน่นอนเราจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับท้ายเบรกนี้ ดิโอโรฉลองครบรอบ 17 ปีจัดหนักแจกจริงกว่า 20,000 รายการรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทเพียงซื้อเครื่องดื่มหรือเบเกอรี่ในร้านดิโอโร200 บาทขึ้นไปเฉพาะร้านดิโอโรที่ร่วมรายการรับคูปองเพื่อรับของขวัญสุดพิเศษได้ตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคมจนถึง 10 เมษายนนี้สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมของดิโอโรได้ทาง www.cafedioro.com หรือ facebook.com/cafedioro เชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับ เบนซ์ สตาร์แฟกเดินหน้าเปิดเกมรุกรับความแรงตลาดรถหรูจัดแคมเปญ Benz Star Fact 123 Hello Motor Show ต้อนรับงานมอเตอร์โชว์มอบข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 เมษายนนี้นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Benz Star Fact ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ 02 248 6699 02 248 6699 หรือ www.starfact.co.th นะครับใช้ชีวิต smart ไปกับ Susco Smart Member ครับ โครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสด และแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco เติมน้ำมันทุกชนิดหรือแก๊ส LPG 1 ลิตร รับไปเลย 1 คะแนน สมัครฟรีเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่สถานีบริการน้ำมัน Susco สาขาที่ร่วมรายการ และติดตามข่าวสารทาง Susco Smart Member ผ่านแอปพลิเคชัน Line หรือ Facebook Susco Fanpage หรือที่เว็บไซต์ www.member.susco.co.th นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้คือรายการวิทยุ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 เสาร์และอาทิตย์เราพบกันที่นี่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไป วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมยุทธนาจะกลับมาใหม่ที่นี่เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะ1647